3 ขั้นตอนที่จะทำให้ความทุกข์ในชีวิตของเราเบาบางลงได้เยอะเลย และทำให้ชีวิตของเรามีความสุขขึ้น หายจากความทุกข์โศกต่างๆในชีวิตได้เยอะเลยเพียงทำตาม 3 ขั้นตอนนี้เท่านั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลยก็คือเลิกเอาสิ่งลบๆเข้ามาในชีวิต ขั้นตอนที่ 2 คือขอโทษร่างกาย ขั้นตอนที่ 3 คือขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆ ขออนุญาตนะคะ ได้ฟังคลิปของครูสิตามหากาพย์ 21 วัน ซึ่งทำให้องุ่นพ้นทุกข์เนาะ วันนี้องุ่นจะเอามาทำเป็นวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ทุกคนได้ดูนะคะ ในเวอร์ชันของตัวองุ่นเอง โอเคไหมแก้วน้ำนี้เปรียบเหมือนชีวิตของคนเราที่เกิดมาตั้งแต่ลืมตาดูโลกเลย จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบว่าน้ำใสๆ ทำไมเด็กถึงมีพลังงานบวก เกิดมาเขาก็สดใสร่าเริงมีพลังงานบวก ความกลัวอะไรไม่มีสักอย่าง สนุก พร้อมที่จะเรียนรู้ทุกๆอย่างเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นน้ำใสๆที่อยู่ในแก้วใบนี้เลย แล้วทีนี้พอโตมาสักหน่อย พ่อแม่บางคนชอบเปรียบเทียบลูกตัวเองกับคนอื่น ลูกทำไมไม่เก่งเหมือนคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ทำให้เราเนี่ยเสียใจน้อยใจอย่างนี้นะคะ แต่ที่จริงพ่อแม่ก็หวังดีกับเราเนาะ โตมาอีกสักหน่อยอาจจะโดนเพื่อนล้อ ในชีวิตอาจจะโดนคนบูลลี่บูลลี่บูลลี่ แล้วเราเอามาใส่ใจแล้วมันก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ ทีนี้โตมาอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราไม่สมหวัง ชีวิตรักเราอาจจะไม่สมหวัง เราก็เริ่มแล้วชีวิตเริ่มเศร้าหมองลงไปตลอดแล้ว เราก็จะคิดว่าเราซวย ชีวิตนี้ทำไมเกิดมาซวยจังเลย ทำอะไรก็ไม่เก่ง ทำอะไรก็ไม่ดี ทำอะไรก็ไม่ได้ และเรายังไม่พอนะ เรายังดูข่าวลบๆอีก ข่าวฆาตกรรม ไปดูหนัง ไปดูละครที่มันแย่ๆ มันก็คือชีวิตเรา สิ่งที่เราดูมันก็คือชีวิตเรา สุดท้ายชีวิตเราก็เป็นแบบนี้ ทั้งตัวเองด้วย คิดว่าชีวิตนี้มันเศร้าจังเลย เราไม่สวย เราไม่ดี เราไม่มีประโยชน์ เราไม่มีคุณค่านะพูดให้ตัวเองเข้าไปอีก โกรธเกลียดคนนั้น โกรธเกลียดคนนี้ สะสมความทุกข์ใจให้ตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนนั้น เปรียบเทียบตัวเองกับคนนี้เนี่ยมันก็เป็นน้ำดำทั้งหมดเลยนะคะ ที่เอามาใส่สมอง ทีนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะเคลียร์จิตเราใหม่ ให้เป็นคนที่กลับมามีความสุขเหมือนเด็กอีกครั้ง โดยการฟังคลิปดีๆทำตัวเองให้มีความสุข ไม่ต้องคิดที่ทำให้ตัวเองเศร้าหมอง เลิกอารมณ์ต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองเศร้าหมอง เลิกโกรธ เลิกเกลียด เลิกอิจฉา คนอื่นเลิกดูหนังละครน้ำเน่า เลิกดูข่าวที่มันลบๆ ข่าวอาชญากรรม แล้วเราก็ดูสิ่งที่มันมีความสุข ดูคลิปดีๆ พูดให้กำลังใจตัวเอง ฉันเก่ง ฉันสวย ฉันทำได้ ฉันโชคดีแล้วที่เกิดมาเป็นคน ฉันโชคดีแล้วที่ยังมีลมหายใจ ฉันโชคดีจังเลยที่มีแต่เพื่อนดีๆอยู่รอบข้าง ใส่สิ่งดีๆบวกๆเข้าไป โชคดีจังเลยที่มีหนังสือดีๆอ่าน มีแต่คนรักฉันมากมายเลย พ่อแม่ฉันรักฉัน ฉันมี เพื่อนที่รักฉัน ฉันมีลูกที่รักฉัน มีแต่สิ่งดีๆมากมายอยู่ในชีวิตฉัน แล้วทีนี้พอเราใส่โปรแกรมดีๆเข้าไปในสมองเรา เนี่ย มันก็เริ่มจะเป็นแบบนี้แล้ว มันเริ่มจะใสแล้วทุกคน แต่พอเราหยุดทำเราก็ไปดูข่าวอีก ไปดูข่าว ไปดูหนัง แล้วก็เริ่มบ่นเริ่มท้อให้ตัวเองอีกแล้ว ชีวิตฉันนี่มันโชคร้ายจังเลย มันซวยจังเลยเนี่ยมาอีกแล้ว อ่ะ มันก็เริ่มดำเข้ามาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใส่พลังงานบวก ใส่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวัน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  ถ้าเราไม่อยากมีความทุกข์ในชีวิตอีก เราต้อง คิดบวกอยู่ทุกวันทุกวันน่ะ บางทีนะ เราเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีที่มันแย่เนี่ย เราสามารถคิดบวกได้อะก็ดีเหมือนกันที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอะก็ดีเหมือนกันที่เราจะได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นน่ะคิดบวก มันก็เป็นพลังงานบวกในชีวิต ไปเล่นกับเด็ก เล่นกับแมว เล่นกับสัตว์เลี้ยงที่ทำให้เรามีความสุขเบิกบาน ฟังเพลงเพราะๆ นั่งสมาธิ เคลียร์จิต เคลียร์ใจตัวเอง คบเพื่อนที่ดีๆ เพื่อนที่ไม่ดีก็ทำให้ชีวิตเราเดือดร้อนเราก็ไม่ต้องคบ คิดดีคิดบวกกับตัวเอง เราโชคดีแล้วที่เรายังมีชีวิตอยู่ คนอื่นเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ เราเรียนรู้ได้ เราเป็นคนเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้ว ชีวิตเติมแต่สิ่งดีๆเท่านั้นเลยค่ะทุกคน แล้วชีวิตทุกคนมันก็จะกลับมาใสสดใสเหมือนเด็กอีกครั้ง ใสเหมือนเด็กอีกครั้ง หัวเราะได้เหมือนเด็กอีกครั้ง ร้องเพลงได้เหมือนเด็กอีกครั้ง มันไม่ยากเลยนะคะ อันนี้รับรองเลยว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะ ภายใน 3-4 วัน คุณจะเกิดมหัศจรรย์ขึ้น อันนี้เกิดกับตัว องุ่นเองเลยนะ ก็คือ คุณจะเกิดมหัศจรรย์ ภายในประมาณวันที่ 3 ที่ 4 อ่ะ คุณจะตื่นเช้าขึ้นมา สมองคุณจะสดใส สมองคุณจะเบิกบานแบบที่คุณไม่ได้เป็นมาก่อนอ่ะ เหมือนกับว่าสมองมันสะอาด นั่นแหละ มันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้น มันจะเป็นความสุข ความสุขที่คุณจะไม่ได้เจอมาก่อน ขั้นตอนที่2คือขั้นตอนขอโทษตัวเอง ที่ผ่านมาเอาแต่เรื่องไม่ดีใส่ตัวเอง ทำให้ตัวเองเศร้า ทำให้ตัวเองเกือบฆ่าตัวตาย ทำให้ตัวเองจะเป็นบ้า ขอโทษ ขอโทษตัวเองที่เคยทำให้ตัวเองเศร้าหมอง ขอโทษตัวเองที่เอาแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในตัวเอง ขอโทษตัวเองที่ทำให้ตัวเองทุกข์ เกลียดโกรธคนนั้น เกลียดโกรธคนนี้ เอาความทุกข์ใจใส่ตัวเอง ขอโทษตัวเองที่น้อยใจ ขอโทษตัวเองที่ทำให้ตัวเอง ทุกข์ใจและเศร้าหมอง ขอโทษตัวเองที่ตัวเองเนี่ยอยู่กับตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่เกิด แต่ไม่เคยที่จะ ขอบคุณเพื่อนที่ดีที่สุดคนนี้เลย มีแต่เอาอะไรก็ไม่รู้ที่มันทุกข์ที่มันเศร้าหมองใส่ตัวเอง จนตัวเองไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ขอโทษตัวเองนะคะ ขั้นตอนที่3ก็คือให้คุณขอบคุณตัวเอง ยกตัวอย่างนะคะ ขอบคุณนะองุ่นที่ได้มาอาศัยร่างนี้ ขอบคุณร่างนี้นะ ที่อยากทำอะไรก็พาฉันทำทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณร่างนี้นะ ที่เกิดมาเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขเธอก็อยู่กับฉัน ขอบคุณแขนขาของฉันนะ ที่ยังแข็งแรงดี ขอบคุณมือของฉันนะ ที่ทำให้ฉันได้หยิบจับ ทำงานและทำสิ่งที่ฉันอยากจะทำ ทำสิ่งที่มีประโยชน์ ขอบคุณเสียงของฉันนะ ที่เอาไว้สื่อสารกับคนอื่น ขอบคุณตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่มาด้วยกันจนถึงวันนี้ ขอบคุณร่างกายของฉันที่ยังครบ 32 ขอบคุณมือของฉันที่ช่วยฉันจับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสะดวกสบาย ขอบคุณตาดวงตาของฉันที่ทำให้ฉันได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆในโลกใบนี้ ขอบคุณจมูกของฉันที่ทำให้ฉันได้หายใจ ขอบคุณหูของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ ขอบคุณขาของฉันที่ทำให้ฉันไปไหนมาไหนได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง ขอบคุณปากของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนนั้นคนนี้ ขอบคุณตาหูจมูกของฉันที่ทำให้ฉันได้ดูคลิปวิดีโอที่มันสนุกสนุกได้ หัวเราะสดใส ได้เสพสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่ทำประโยชน์ให้พ่อแม่ ขอบคุณตัวเองที่พูดให้กำลังใจคนอื่น ขอบคุณตัวเองที่พูดให้กำลังใจตัวเองได้ ขอบคุณตัวเองที่อยู่ด้วยกันในทุกๆสถานการณ์ ขอบคุณ ร่างกายนี้ ที่ได้ชาตินี้ได้มาอาศัย รักตัวเอง ต่อไปนี้จะไม่เอาเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต อย่าเอาเรื่องลบๆเข้ามาในชีวิตทำร้ายตัวเองอีก อย่าทำร้ายตัวเองอีก ให้ใช้เวลาขอบคุณตัวเองแบบนี้ และองุ่นเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆจะมีชีวิตที่สดใสกลับมาอีกครั้ง นะคะ ขอให้เพื่อนๆทำอย่างจริงจังประมาณ 3-4 วัน และเพื่อนๆจะเห็นผลสำหรับคลิปนี้องุ่นต้องไปก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนหายจากความซึมเศร้า อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุข ได้โปรด ลองทำตามดูนะคะ ด้วยความหวังดีด้วยความรัก จากใจเลย ขอให้ทุกคน มีความสุขนะ ไปก่อนนะคะวันนี้ บ๊ายบาย